สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบกับเล่าเรื่องเหนือมิติ ในเรื่อง เล่าเรื่องผี พี่แจ้วโดยเรื่องทั้งหมดได้เกิดขึ้นกับพี่แจ้วและเพื่อนๆของเธอ เมื่อสมัยยังเป็นเด็กอยู่ หากนับถึงวันนี้ก็กว่า 30 ปีมาแล้ว พี่แจ้วเล่าว่าตอนนั้นที่บ้านของเธอยังไม่มีไฟฟ้าใช้ และเด็กๆสมัยนั้นชอบออกจากบ้านมาหารายได้พิเศษ เป็นการช่วยพ่อแม่ในทางอ้อม โดยการหาเก็บพืชผักต่างๆไปขายที่ตลาด มีทั้งผักบุ้งผักชะอมผักตำลึงผักหวานมะพร้าวและไข่ ที่ได้จากไก่ในเล้าซึ่งได้เลี้ยงไก่ไว้10 กว่าตัวตอนเช้าเข้าไปดู จะออกไข่เยอะส่วนหนึ่งแบ่งเก็บไว้กินที่บ้านนอกนั้นเก็บไปขายที่ตลาด ทุกๆเย็นหลังจากเลิกเรียนกลับบ้านแล้วพี่แจ้วและเพื่อนๆต่างพากันไปเก็บพืชผักหาไว้โดยนัดพบกันว่ารุ่งขึ้นตอนเช้ามืดใครตื่นก่อนต้องไปปลุกเรียกเพื่อนๆเพราะการจะเดินทางไปตลาดต้องตื่นแต่ไก่โห เนื่องจากเป็นระยะทางที่ต้องเดินไปไกลกว่าจะไปถึงก็พอดีรุ่งสาง พี่แจ้วตื่นขึ้นอย่างงัวเงียแปรงฟันล้างหน้าบ้วนปากคว้าตะกร้าผักที่เตรียมไว้แต่เมื่อเย็นวานลงจากบ้าน มีไฟฉายส่องทางอยู่ในมือสองข้างทางยังมืดตึ๊ดตือและต้องเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ๆ ระหว่างทางจะต้องข้ามสะพานไม้ข้ามคลอง ตรงบริเวณนั้น มีต้นมะยมต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งแต่พี่แจ้วกับเพื่อนๆยังไม่ทันจะข้ามเพื่อนก็เห็นใครคนหนึ่ง โผล่หน้าออกมาจากต้นมะยม ร่างที่โผล่ออกมาดูสูงใหญ่กว่าคนธรรมดาเล็กน้อยมองเห็นเป็นสีขาวโพลนไปทั้งตัว ทั้งที่ข้างนอกยังมืดมิด ก็ยังเห็นได้ถนัดชัดเจนเพราะความขาวโพลนผิดปกติของคนคนนั้น พี่แจ้วเองก็เห็นตอนแรกเธอคิดว่าเป็นคนธรรมดาจึงเซเข้าไปหาเจ้าของร่างขาวโพลนกลับยื่นหน้าเข้ามาใกล้อีก พวกเพื่อนๆเห็นดังนั้นก็ร้องบอกด้วยความตกใจว่าเฮ้ยแจ้วผีผี เท่านั้นเองพี่แจ้วบอกว่าแกถึงกับตาสว่างหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง และพอร่างขาวโพลนได้ยินดังนั้นมันก็หายวับเข้ากลับไปในต้นมะยมในทันทีเช่นกัน ทุกคนเห็นเช่นนั้นต่างใส่เกียร์สี่เท้าวิ่งไม่คิดชีวิตไม่ได้วิ่งกลับบ้านนะแต่ยังวิ่งไปยังหน้าตลาดโธ่ยังห่วงจะขายของอีก เมื่อขายผักหมดแล้วต่างพากันกลับบ้าน และถึงแม้จะสว่างแล้วแต่เมื่อผ่านต้นมะยมทุกคนจะวิ่งตาตั้งจนถึงบ้านเหนื่อยหอบหมดสิ้นเรี่ยวแรง นี่คือเรื่องผีเบาๆเรื่องหนึ่งจากประสบการณ์ ซึ่งผู้เล่าเล่าให้ฟังด้วยอารมณ์สนุกสนาน ผสานกับความขยาดกลัวให้เห็นโดยไม่ปิดบัง จากวันนั้นไม่นานเท่าใดนัก คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวของพี่แจ้วได้ย้ายไปอยู่อำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคาย ซึ่งตอนเข้าไปอยู่ใหม่ๆ เพื่อนบ้านจะเล่าว่า ที่นี่มีวิญญาณเฮี้ยน พี่แจ้วได้ฟังก็ถึงกับขนลุก แต่ในยามซุกซนก็อยากรู้อยากเจอเหมือนกัน คืนหนึ่งเป็นคืนเดือนเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง บรรยากาศปลอดโปร่งมาก ไม่มีกระทั่งเมฆหมอกที่จะมาปิดบังแสงจันทร์ในค่ำคืนนั้น ทั้งคุณพ่อคุณแม่และพี่สาวของพี่แจ้วไม่ได้อยู่บ้าน เนื่องจากต้องไปดูแลคุณย่าซึ่งกำลังป่วยหนัก บ้านของคุณย่าอยู่ห่างจากบ้านพี่แจ้วเพียงแค่100 เมตร ท่านเลยปล่อยให้พี่แจ้วและน้องชายอยู่กันตามลำพังสองคนพี่น้อง ความวังเวงเริ่มก่อตัวขึ้น เมื่อความเงียบเข้ามาครอบคลุมบรรยากาศภายในบ้านท่ามกลางแสงตะเกียงริบหรี่ แล้วจู่ๆน้องชายวัย5 ขวบของพี่แจ้วก็ร้องไห้ขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุ พี่แจ้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไร คิดว่าเขาคงคิดถึงพ่อแม่ ก็ได้แต่ปลอบใจบอกว่าเดี๋ยวแม่ก็มาเงียบเถอะอย่าร้องไห้เลย พี่แจ้วพยายามปลอบแต่น้องชายก็ไม่ยอมหยุดสักที น้องชายบอกว่าเห็นคุณย่าเดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับชี้นิ้วไปที่ห้องโถงกลางบ้าน พี่แจ้วเธอเลยรีบบอกน้องชายว่าคุณย่าอยู่ที่บ้านไม่ได้มาหรอกเพราะคุณย่าท่านเดินไม่ได้ น้องชายก็ยืนยันว่าคุณย่ายืนอยู่ที่เก้าอี้พร้อมกับชี้มือไป พอพี่แอลมองตามก็เห็นคุณย่ายืนอยู่จริงๆทั้งยังได้ยินคุณย่าพูดว่า เห็นอยู่กันตามลำพังเป็นห่วงจึงมาหา พี่แจ้วรู้สึกแปลกใจมากก็ในเมื่อคุณย่าป่วยอยู่นานเดินไม่ได้มาเป็นเวลาแรมปีแต่ทำไมวันนี้คุณย่าถึงเดินได้และเดินมาถึงที่บ้านของเธอ ทั้งยังจำได้ติดตาว่าคืนนั้นคุณย่าใส่ผ้าซิ่นที่เป็นผ้าไหมสวยมาก เสื้อผ้าลูกไม้สีเข้าชุดกันราวกับกำลังจะไปงานอะไรสักอย่าง พอน้องชายพี่แจ้วเห็นคุณย่าก็หยุดร้องไห้ แล้วทั้งสองก็ทำท่าจะเดินเข้าไปใกล้ๆคุณย่า ทว่าภาพที่เห็นนั้น กลับเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาทำให้พี่แจ้วต้องรีบจูงน้องวิ่งไปบ้านคุณย่ากันทันที ไปถึงบ้านคุณย่าพี่แจ้วก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้คนที่อยู่ในบ้านทุกคน เพราะที่นั่นล้วนแต่เป็นลูกหลานคุณย่าซึ่งนั่นเองที่ทำให้รู้ว่าคุณย่าได้จากเธอไปเสียแล้ว พี่แจ๋วยืนยันว่า เสื้อผ้าที่เธอเห็นศพคุณย่าใส่อยู่เป็นชุดเดียวกับที่เธอเห็นตอนท่านมาปรากฏให้เห็นบนบ้านเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าแปลกดี จากการสูญเสียคุณย่าญาติผู้ใหญ่อันเป็นที่รักทำให้ครอบครัวของพี่แจ้วเศร้าสร้อยหงอยเหงาไประยะหนึ่ง และจากเหตุการณ์ที่พี่แจ้วได้ประสบมาคือผีต้นมะยมและวิญญาณคุณย่า ทำให้พี่แจ้วเชื่อแน่ว่าผีมีจริง แต่จะปรากฏให้เห็นเฉพาะคนบางคนเท่านั้น คืนวันหนึ่งเมื่อพี่แจ้วกับเพื่อนสนิทที่ทำงานร่วมกันเดินทางออกจากบ้านไปทำงานตามปกติเหมือนทุกวัน โดยซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ของญาติคนหนึ่งตอนไปทำงานต้องขี่รถผ่านหน้าวัดประจำหมู่บ้าน และแวบหนึ่งจะด้วยความบังเอิญหรืออย่างไรไม่ทราบพี่แจ้วมองไปที่เมรุเผาศพเห็นดวงไฟดวงหนึ่งจะว่าดาวก็ไม่ใช่เพราะใหญ่กว่าและอยู่ใกล้คืออยู่เหนือเมรุเป็นดวงไฟเล็กๆลอยต่ำๆอยู่เหนือระดับปล่องเมรุเล็กน้อย ขณะนั้น ที่เมรุไม่มีไฟฟ้าเปิดอยู่แต่เป็นแสงสว่างวูบวาบลอยล่องไปมาสีไม่ขาวใส แต่จะขาวหม่น พี่แจ้วกำลังจะถามญาติคนขับว่าเห็นแสงวูบวาบนั้นไหม แต่ยังไม่ทันถามแสงนั้นก็หายวับไป แล้วจู่ๆพี่แจ้วก็มีอาการปวดศีรษะอย่างแรง และรู้สึกปวดปวดหายหายทั้งวันรู้สึกอยากจะนอนเพียงอย่างเดียวไม่อยากพูดจากับใครเลย ได้แต่บ่นกับเพื่อนว่าวันนี้เป็นอะไรไปก็ไม่รู้ หลังจากหมดเวลาทำงานพี่แจ้วซ้อนรถมอเตอร์ไซคันเดิมกลับถึงบ้าน พออาบน้ำแต่งตัวเสร็จจะออกจากบ้านปรากฏว่าอาการประหลาดก็เกิดขึ้นอีก คราวนี้จะพูดอะไรก็พูดไม่ออกลิ้นแข็งพูดเสียงเพี้ยนเพี้ยนเพื่อนจึงบอกให้ใช้วิธีการเขียนแทนเพราะฟังไม่รู้เรื่อง เพื่อนเขาเอากระดาษมาให้เขียนพี่แจ้วก็เขียนไม่ได้ขณะนั้นมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังบังคับอยู่เหนือความรู้สึกนึกคิดของเธอ ทั้งๆที่ส่วนลึกในใจรู้หมดว่าใครเป็นใคร แต่พอเพื่อนถามว่ารู้จักคนนั้นคนนี้ไหม กลับส่ายหน้าว่าไม่รู้จัก เพื่อนก็ชักเอะใจพร้อมกับอาสาจะพาไปโรงพยาบาล แต่พี่แจ้วส่ายหน้าปฏิเสธเพื่อนก็บอกว่างั้นไปวัดกันไหมล่ะพี่แจ้วพยักหน้าแต่เพื่อนกลับบอกว่าจะไปทำไมพอได้ยินดังนั้นพี่แจ้วรีบโพล่งออกไปทันทีว่าจะไปถวายผ้าอาบน้ำฝนพี่แจ้วเล่าว่าตอนนั้นเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพูดไปได้ยังไงทั้งๆที่ตนเองไม่เคยคิดว่าจะพูดอย่างนั้นเพื่อนก็ถามต่อไปว่าชื่ออะไร เธอก็บอกว่าชื่อฝา พอเพื่อนให้เขียนชื่อก็เขียนไม่เป็น แล้วลายมือที่เขียนนั้นอ่านแทบไม่ออก เหมือนคนเขียนหนังสือไม่เป็น ทั้งที่พี่แจ้วเขียนหนังสือสวย วันนั้นทุกคนเลยลงความเห็นว่าพี่แจ้วถูกผีเข้าแน่ๆ ขณะที่ตัวเธอเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ จึงทำให้ไม่สามารถควบคุมตนเองได้เลย เมื่อความเห็นเป็นเช่นนั้น ญาติจึงได้พาไปวัดที่พี่แจ้วผ่านไปเห็นแสงประหลาดเหนือกล่องเมรุก่อนจะเกิดเรื่อง ไปบอกกับพระท่านว่าจะถวายผ้าอาบน้ำฝน พระท่านก็จัดให้ชุดหนึ่ง แล้วก็ให้พี่แจ้วถวาย แล้วท่านก็พรมน้ำมนต์ให้ ครั้นพอนั่งอยู่ที่วัดอีกพักใหญ่ พี่แจ้วก็รู้สึกง่วงมากเหมือนจะหลับ พระท่านจึงแนะนำว่าให้ไปนั่งในห้องพระทำจิตใจให้สบาย พอพาไปพี่แจ้วบอกว่าเธอรู้สึกสบายใจขึ้น จากนั้นก็รู้สึกคล้ายกับได้งีบไปสัก10 นาทีเห็นจะได้ พอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง อาการง่วงหาวนอนมึนงงก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง สามารถพูดและเขียนหนังสือได้ตามปกติ สร้างความประหลาดใจให้แก่บรรดาญาติที่ไปด้วยตามตามกัน เมื่อพี่แจ้วกลับจากวัดแล้วก็ถูกพาไปบ้านคุณตา คุณตาอายุราว 80 ปี เล่าเรื่องให้ท่านฟัง ท่านบอกว่าคงจะเป็นวิญญาณที่เห็นล่องลอยอยู่เหนือเมรุนั่นเอง จึงทำให้เธอมีอาการแปลกๆไปดังที่ได้กล่าวมา โบราณท่านจึงสั่งนักหนาว่า ไปที่ไหนก็ตาม ถ้าได้ยินเสียงอะไรหรือเห็นอะไรผิดแปลก ห้ามทัก ห้ามพูดเด็ดขาด ให้ปิดปากเงียบไว้ และถึงแม้ว่าเราขับรถตามถนน ถ้าเห็นงูหรือสัตว์วิ่งตัดผ่านหน้ารถก็อย่าไปทัก เพราะบางครั้งอาจมีคนเขาปล่อยของหรือคุณไสยมา หากดวงเรากำลังมีเคราะห์หามยามร้าย ของที่เขาปล่อยออกมาก็จะเข้าเราได้ สิ่งที่พี่แจ้วไปประสบมา และนำมาเล่าให้ฟังกันนี้ ก็แสดงว่า ดวงวิญญาณที่เธอเห็นนั้น ต้องเป็นดวงวิญญาณที่ดี ตอนใกล้ตายอาจคิดถึงการถวายผ้าอาบน้ำฝน คิดถึงแต่เรื่องการทำบุญ เมื่อปรารถนาเช่นนั้น เขาก็มองหาคนที่จะช่วยเขาได้ จึงมาเข้าร่างพี่แจ้วเพื่อสร้างความดี เมื่อเขาได้สร้างบุญสมใจแล้ว เขาก็จากไป อันนี้เป็นดวงวิญญาณที่ดี ไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่เรา หากไปพบปะเจอวิญญาณร้าย ก็จะทำให้เราเจ็บป่วย วิญญาณบางดวงสร้างความเดือดร้อนให้แก่ร่างที่เข้ามาอาศัยไปตลอดชีวิต ก็นับว่าเป็นโชคดีของพี่แจ้ว เมื่อดวงวิญญาณดวงนั้นออกจากร่างแล้ว ก็ไม่ต้องไปหาหมอ เป็นอันว่าหายป่วยหายเจ็บ นับว่าเธอยังดวงดีอยู่ จึงไม่ต้องไปพบกับดวงวิญญาณที่ไม่ดี หรือวิญญาณบาป ไม่อย่างนั้น เธออาจต้องพบกับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวมากกว่านี้